ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอดอนมดแดง ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาตามอัธยาศัยเป็นการศึกษาที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ตามความสนใจ ศักยภาพ ความพร้อม และโอกาส โดยศึกษาจากบุคคล ประสบการณ์ สังคม สิ่งแวดล้อม สื่อ หรือแหล่งความรู้อื่นๆ กศน.อำเภอดอนมดแดงได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน มีกิจกรรม บริการยืมคืนทรัพยากรสารนิเทศ บริการสืบค้นทรัพยากรสารนิเทศด้วยคอมพิวเตอร์ บริการตอบคำถามและช่วยเหลือค้นคว้า บริการให้คำแนะนำการใช้ห้องสมุด บริการรับบริจาคหนังสือทรัพยากรสารนิเทศ เพื่อส่งเสริมการอ่านของคนในชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และได้จัดกิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการให้บริการส่งเสริมการอ่านในชุมชนได้เป็นอย่างดี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ออกให้บริการจำนวน แปด แห่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คน เพื่อให้ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่าน ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ฝึกทักษะการอ่านออก อ่านคล่อง และอ่านเป็น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ออกให้บริการจำนวน สี่ แห่ง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งพันเก้าสิบห้า คน เพื่อให้ผู้รับบริการมีโอกาสเข้าถึงสื่อส่งเสริมการอ่าน และมีความสามารถในระดับการอ่านคล่อง สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และทันเหตุการณ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน ออกให้บริการจำนวน สิบ แห่ง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หกร้อยแปดสิบห้า คน เพื่อให้ผู้รับบริการมีโอกาสเข้าถึงสื่อส่งเสริมการอ่าน และมีความสามารถในระดับการอ่านคล่อง สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และทันเหตุการณ์ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ในการผลิตสื่อและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เพื่อให้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านมีความรู้ความสามารถ ด้านการผลิตสื่อส่งเสริมการอ่าน และได้จัดกิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และให้บริการสื่อส่งเสริมการอ่านในชุมชนได้เป็นอย่างดี โครงการปรับภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ จำนวนหนึ่งแห่ง เพื่อให้ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง ได้รับการพัฒนาและมีการสร้างบรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการอ่านและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ ออกให้บริการจำนวน สี่ แห่ง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม แปดสิบ คน เพื่อให้ผู้สูงอายุมีโอกาสเข้าถึงสื่อส่งเสริมการอ่าน มีความรู้ความสามารถด้านการอ่าน และได้ร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำหรับผู้สูงอายุ และให้บริการสื่อส่งเสริมการอ่านของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เผยแพร่กิจกรรมจำนวน สิบสอง เรื่อง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อย คน เพื่อให้ผู้รับบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง ได้ใช้บริการสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ กศน.อำเภอดอนมดแดง ผ่านทางเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง และผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ห้องสมุดอำเภอดอนมดแดง เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ที่หลากหลาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการอ่านสร้างงานสร้างอาชีพสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า การทำสายคล้องหน้ากากจากลูกปัด ออกให้บริการจำนวน ห้า แห่ง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดสิบห้า คน เพื่อให้ผู้รับบริการมีโอกาสเข้าถึงสื่อส่งเสริมการอ่าน และมีความสามารถในระดับการอ่านคล่อง สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและทันเหตุการณ์ มีโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพได้ โดยการทำสายคล้องหน้ากากจากลูกปัด กศน.อำเภอดอนมดแดง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ